นอนหลับฝันดีกันไหมคะเมื่อคืน <laughs> ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะอยู่กันจนถึงจบคลิปเลยนะคะ ชื่อว่าไกด์มานานะคะ มานาก็อยู่ที่เป็นเวลาประมาณ 7 ปีแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกท่านไว้ด้วยนะคะ มากเลยนะคะไกด์ก็หิวเหมือนกัน
กินอาหารเที่ยงกันครับ
<laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปทานข้าวกันก่อนนะคะมื้ออาหารวันนี้ของเรานะคะ
สามนาริตะครับ
ก็ จะเป็นไก่เทริยากินะคะ แล้วก็มีแซลมอน แล้วก็มีเทมปุระนะคะ ก็จะเป็นเซตญี่ปุ่นเลย
ออกจากสนามบิน
มีท่านไหนเคยมาญี่ปุ่นเป็นครั้ง
กินข้าว
โอ้โห แล้วท่านไหนเคยมาญี่ปุ่นบ้างแล้วคะ โอเค ท่านที่มาญี่ปุ่นแล้วคงไม่ต้องฟังก็ได้ครั้งแรกท่านที่มาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะแนะนำอันนี้ก่อนที่เราจะไปทานข้าวแนะนำวิธีการเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> วิธีการเข้าห้องน้ำเนาะส่งแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะไม่ได้พี่โอเคใครยังงงกันกับการใช้ไหมคะโอเคโอเคแบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเล็กๆน้อยๆนะคะ วิธีการเข้าห้องน้ำแบบที่ญี่ปุ่นนะคะ เข้าไปก็จะงงมากว่ามีหลายปุ่มมากไม่รู้จะกดปุ่มอะไรนะคะ ไกด์ก็เหมือนกันค่ะ ตอนมาญี่ปุ่นแรกๆนี่ก็คือกดผิดกดถูกนะคะ กลายเป็นว่าน้ำนี่คือน้ำจากในชักโครกค่ะกระฉูดใส่หน้าตัวเองไปเลยนะคะ ก็โอ๊ย สกปรกมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวปุ่มหมายเลข1ข้างบนนะคะ จะเห็นว่า จะเป็นปุ่ม เล็ก อันนี้แปลว่าเล็กนะคะ ให้ทุกคนสังเกตว่ามี3แง่งอย่างนี้3นิ้ว ชู3นิ้ว อันนี้คือเป็นกดชักโครก แต่แบบกดแบบเบาๆนะคะสำหรับท่านที่ทำธุระเบานะคะ เสร็จแล้วหมายเลข2นะคะ จะเห็นว่าเป็น5แง่งนะคะ เป็นข้างบนแล้วก็ขีด อันนี้เป็นตัวต้าภาษาจีนนะคะ ก็แปลว่าใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดท่านไหนทำธุระหนักให้กดตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้คนขับรถปรับแอร์ให้สักครู่นะคะ ปุ่มนี้ ก็คือปุ่มหยุดนะคะ ปุ่มที่เป็นสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มหยุดนะคะ ส่วนหมายเลข4นะคะ หมายเลข4อันนี้ทุกท่านจะเห็นว่าเป็นรูป อย่างเงี้ยค่ะ โค้งๆแบบนี้ก็คือก้นของเรานะคะ อันนี้เป็นรูปก้นนะคะ เป็นรูปโค้งๆรูปตัว W ตัวนี้ค่ะ อันนี้ไว้ล้างก้นนะคะหลังทำธุระเสร็จนะคะ เสร็จแล้วฝั่งนี้เลยหมายเลข5นะคะ อันนี้เป็นรูปผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นของในส่วนของการทำธุระของคุณผู้หญิงนะคะ เป็นล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ค่ะ พอเรากดเสร็จล้างชำระแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดปุ่มอะไรคะ ปุ่มอะไรคะ ปุ่มหยุดก่อนนะคะ ปุ่มหยุดก่อน <laughs> อย่าเพิ่งกดปุ่มชักโครกนะคะ ให้หยุดก่อนนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราล้างของเราเสร็จแล้วแต่เราไม่ได้กดปุ่มหยุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือน้ำก็กระจุยกระจายใส่เราเลยนะคะ อันนี้นะ นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มล่างข้างล่างนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแบบไฟ3จุดอย่างเงี้ยค่ะ ไฟ3จุดนี้ อันนี้คือเป็นการปรับความเร็วและแรงของน้ำนะคะ ในส่วนของ บาง ห้องน้ำนะคะ ปุ่มกดชักโครกอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ อาจจะอยู่ข้างข้างข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเป็นปุ่มใหญ่ ๆ ที่อยู่ข้างติดกำแพงเลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าก็เหมือนที่หรือว่าเหมือนที่ไทยอะค่ะ ที่เหมือนกับอยู่ตรงถังน้ำอะนะคะ ที่เป็น อยู่ติดกับชักโครกนะคะ ก็จะเป็นลองสังเกตดูนะคะ บางที่ก็จะเป็นปุ่มกด บางที่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ให้เอามือทาบไปก่อนประมาณ3วิ แล้วก็มันก็จะลงมาเอง แต่ส่วนมาก3เขาเขียนไว้3วิค่ะ แต่ไม่เคยได้3วิค่ะ ต้องจ่อไว้10วิถึงเซ็นเซอร์ถึงจะทำงานนะคะ อ่ะลองดูนะคะ เสร็จแล้วมีอีกแบบหนึ่งนะคะแทรม อันนี้คือส้วมซึมแบบที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นแบบนี้ แบบที่ไทยคือเขาก็จะ เราก็จะรู้กันนะคะ แบบที่ไทยก็คือมีที่ให้วางเท้า แล้วก็มีช่องใช่ไหมแต่ญี่ปุ่นคือไม่มีที่ให้วางเท้าค่ะ ไม่รู้จะต้องเอาไปไว้ตรงไหนเล็งยากมากค่ะอันนี้ นะคะ เท้าของเราก็คือ วางไว้กับพื้นเลยค่ะ แล้วก็ หย่อนก้นของเราลงไปนะคะ วิธีการใช้ก็คือหันหน้าเข้าจะงอยตรงนี้ค่ะ หันหน้าเข้าจะงอยแล้วเล็งให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเคยเล็งไม่ดีเหมือนกันโอ้โหฉี่ราดใส่กางเกงใส่ รองเท้าเปื้อนไปหมดเลยอันนี้ต้องระวังนะคะ แต่ถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะคะ ห้องน้ำแบบนี้แต่ถ้าเกิด ไม่ได้แล้วจำเป็นจริงๆที่จะต้องเข้าก็รบกวนให้เล็งดีๆหน่อยนะคะ ในตัวนี้เวลากดชักโครกก็เขาจะมีที่กดให้ปกติอยู่แล้วนะคะ อันตัวนี้นะคะ ประมาณนี้มีท่านไหนไม่เห็นบ้างคะ เห็นไหมเอ่ย ใช่ใช่ใช่จะเป็นตัวเลขค่ะ ใช่อันนี้ก็จะวิธีกดก็จะมีหลายแบบค่ะ แต่ว่าเครื่องหมายเขาก็จะ คล้ายๆกันค่ะ เหมือนที่น้องแอปพี่ส่งไปก็จะที่เป็นรูปผู้หญิง ก็จะเป็น ของผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอธิบายตามรูปภาพที่ส่งน้องพี่มาขอรูปหน่อย โอเคอ่ะตามที่น้องเอพิวส่งไปนะคะโอเค อ๋อของเขาจะเป็นรูปแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากซ้ายมือก่อนนะคะ ที่เป็นรูปไหลใหญ่ไหลเล็ก อันนี้ก็คือจะเป็น flush ใหญ่ flush เล็กค่ะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตัวจบก็คือตัวหยุดนะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็ตัวที่เป็นรูปก้นก็คือล้างก้นนะคะ แล้วก็ด้านใกล้ๆกับที่ก้นก็คือจะเป็นของผู้หญิงนะคะ ก็คือล้างด้านหน้าเขาจะเขียนล้างด้านหน้าไว้ แล้วก็ขวามือสุดนี่คือจะเขียนว่าเสียง เสียง อันนี้คืออะไรทุกท่านทราบไหมคะ ใช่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 ค่ะความเป็นส่วนตัว บางคนนะคะคนญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างที่จะอายเขาจะค่อนข้างที่จะเกรงใจ เวลาเข้าห้องน้ำเขาก็เกรงใจคนอื่นเหมือนกันค่ะเขาก็เลยแบบว่าเวลาเขาทำธุระส่วนตัวเขาไม่อยากให้คนข้างๆได้ยินว่าได้ยินเสียงจ้อมจ้อมจ้อมจาก ฝั่งเขาอะค่ะเขาก็เลยจะเปิดตรงเนี้ยก็จะเป็นเสียง
คนละซิมนะ
จะเป็นเสียงกลบใช่ค่ะ ก็คือเป็นเสียงสมมติว่าจะเป็นเสียงน้ำไหล อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไหลไปเรื่อยนะคะ ก็คือห้องข้างๆก็คือจะไม่ได้ยินเสียงว่าเขาทำธุระอะไรอยู่นะคะ ค่ะ ข้างล่างไม่ชัดค่ะ นะคะ บนรถนะคะ เวลาเรา นำขยะนะคะมา อ๋อใส่ในถุง ใส่ในถุงไว้นะคะ ใส่ในถุงไว้แล้วเดี๋ยวน้องเอพิวจะเป็นคนเดินเก็บนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทุกท่านนิดนึงนะคะ กฎของการขึ้นรถที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือห้ามนำไอศกรีมนะคะขึ้นมาทานนะคะ ผลไม้ของสดไม่ได้นะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มที่ไม่มีฝาปิด นะคะ ไม่สามารถที่จะนำขึ้นไปได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวหกหรือทำเลอะเทอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะอาจจะโดนปรับได้นะคะ แล้วก็ทุกท่านตอนนี้เช็คนาฬิกาของตัวเองหรือยังคะ ที่ไทยกับที่ญี่ปุ่นห่างเวลาห่างกันกี่ชั่วโมงคะทุกท่านทราบไหมคะ2 ชั่วโมงนะคะโอเค
8 โมง 8 นาที
ขยะนะคะก็จะมีถุงขยะอยู่ที่ หน้าที่นั่งของท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าจะทิ้งขยะก็คือทิ้งในถุงได้เลย แล้วเดี๋ยวน้องเอพิวจะทำการเก็บให้ท่านทุกคนนะคะ
ใช่ปะ
กระสุน กำลังออกจาก สนามบินนาริตะมีรถบัสที่นำเที่ยวนะครับบริษัทกันไปกินข้าว ที่ร้านอาหารครับ ก็เขาบอกอาหารญี่ปุ่นจาก สมั่ง สมั่ง อะไรประมาณนี้ ครับเดี๋ยวไปกันตอนนี้ระหว่างรีวิวระหว่างทาง ครับ
เราก็มา
โอ้ ชมวิวครับ กำลังไปสนามบิน นาริตะครับ ข้างหลัง เรื่องของซากุระเนาะ ก็กลับมาจาก
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ค่ะคณะทุกท่านคะนะคะตามที่เอพิวได้ถามกับพี่มานานะคะก่อนที่คณะทุกท่านจะเดินทางมานะคะที่ถามหาต้นซากุระนะคะเมื่อกี้นี้นะคะเราเห็นแล้วนะคะ2-3ต้น นะคะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะทุกท่านนะคะเรากำลังเดินทางไปยังร้านอาหารนะคะมื้อนี้นะคะเราจะให้คณะทุกท่านนะคะได้ทานอาหารที่เป็นกลิ่นอายนะคะของชาวญี่ปุ่นแท้ไปก่อน1มื้อนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายๆนะคะทุกท่านคะ เนื่องด้วยนะคะทุกท่านคันนี้เนี่ยนะคะเป็น driver นะคะผู้หญิงนะคะที่คอยดูแลนะคะและให้บริการพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของความสะอาดเนี่ยนะคะเราจะได้นั่งรถสะอาดสะอาดแบบนี้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันกลับเลยนะคะในส่วนของขยะนะคะทุกท่านนะคะค่ะเขาจะมีถุงนะคะที่วางอยู่ด้านหน้าของคณะทุกท่านแล้วนะคะค่ะถ้าหากว่าขยะชิ้นใหญ่จนเกินไป ไม่เป็นไรค่ะนะคะเขาอนุโลมให้ได้แต่รบกวนนะคะเวลาที่เราทานเสร็จแล้วเนี่ยนะคะตอนที่เราจะลงจากรถนะคะเราถือลงไปทิ้งด้วยนะคะตามข้อความนะคะที่ทางเขาได้ติดไว้นะคะในรถนะคะส่วนไอศครีมหมากฝรั่งเนี่ยนะคะอันนี้ขอเลยนะคะแต่ว่าคงไม่มี
Hotel Restaurant
เอาหมากฝรั่งไปแปะเบาะรถอยู่แล้วเนาะนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่ทัวร์นักเรียนนะคะทุกท่านเนาะค่ะแล้วก็ กฎกติกามารยาทต่างๆนะคะของประเทศนี้นะคะทุกท่านก็ยังจะคงเห็นได้ชัดนะคะเป็นอัตลักษณ์นะคะของประเทศนี้เลยนั่นก็คือความเป็นระเบียบนะคะแล้วก็มารยาทนะคะในการไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆนะคะมีอะไรบ้างนั้นนะคะค่ะเดี๋ยวพี่มานานะคะจะได้บอกกล่าวเล่าให้คณะทุกท่านฟังนะคะเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะคะสถานที่แห่งนี้ห้ามทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะคะเราไฟแดงนะคะเราก็ต้องรอไฟเขียวนะคะทุกท่านเราก็มาดูขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมชื่นชมกันไปเรื่อยๆค่ะนะคะรถราต่างๆนะคะงามนะคะของบ้านเมืองเขานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอพิวสนิทนะคะกับพี่คนขับนะคะกว่านี้อีกนิดนึงนะคะเอพิวจะไปถ่ายนะคะถ่ายคลิปนะคะด้านหน้านะคะให้คณะทุกท่านได้ชมกันแล้วกันนะคะส่วนรูปคลิปนะคะเอพิวอาจจะยังไม่ได้ส่งเป็นอัลบั้มให้คณะทุกท่านนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะบางท่าน นะคะบางท่านอาจจะเน็ตช้านะคะบางท่านเน็ตไวท่านที่เน็ตไวก็จะเข้าไปดูในอัลบั้มได้ส่วนท่านที่เน็ตช้าล่ะนะคะทำยังไงท่านที่เน็ตช้าก็จะไม่ได้ดูนะคะทุกท่านนี่ทางด้านซ้ายเริ่มเห็นแล้วนะคะต้นไม้นะคะสีชมพูดอกไม้สีชมพูนะคะ มาช่วงนี้นะคะเมืองก็จะสวยค่ะทุกท่านนะคะเพราะว่าต้นไม้จะเขียวขจีเนาะนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ช่วยกันภาวนาแล้วกันนะคะว่าขอให้เราได้ขึ้นชั้น5นะคะพี่มานาไม่ได้ขึ้นหรอ เอาใช่ไหม
เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ มี หินตกลงมา แล้วก็ขวางทางไว้เพราะฉะนั้นชั้น5นี้เราก็จะไม่ได้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวขึ้นได้สูงสุดตอนนี้ก็คือจะเป็นชั้น1ค่ะชั้น1
ค่ะแต่ว่าเราก็จะหาจุดถ่ายรูปนะคะหาจุดถ่ายรูปให้คณะทุกท่านนะคะ ได้ถ่ายนะคะกับฟูจิซันสวยๆนะคะหามุมสวยๆหาวิวสวยๆให้คณะทุกท่านได้ถ่ายนะคะเพราะว่าโปรแกรมที่เราต้องแจ้งกับคณะทุกท่านนะคะล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งหมดนะคะ
ไฮโดรเนีย ซากุระ สังเกตรถจะวิ่งเลนซ้ายเหมือนประเทศไทย รถวิ่งเลนซ้ายเหมือนไทยนะ
สวยเนาะ สปริงพอดี
ช่วง ฤดู ใบไม้ผลิ
ค่ะตอนนี้นะคะประเทศญี่ปุ่นก็อุณหภูมินะคะ 22 องศากำลังสบายๆนะคะ
22 องศา
ไม่ต้อง ใส่เสื้อที่หนามากนะคะ ใส่เสื้อปกติก็ได้แล้วนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ที่ไทยอุณหภูมิเท่าไหร่คะ 42 ทุกท่านตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ 41 42 ไปหมดเลย โอ้โห ร้อนมากเลยใช่ไหมคะ โอ้โห อันนี้หนีร้อนมาเพิ่งเย็นนะคะ
เป็นโรงแรม
อาจจะผิดหวังค่ะ วันนี้ก็อากาศอบอุ่นหน่อยค่ะ 22 องศานะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะลงไปอยู่ที่ประมาณ 14
บ้าน
นะคะ ก็จะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปแถวฟูจินี่คือรับรองว่าเย็นชื่นใจแน่นอนนะคะ
บ้านทาสีสวย มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย
การทิ้งขยะของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทุกท่านก็จะเห็นที่น้องเอพิวได้แจ้งนะคะว่าที่ญี่ปุ่นนี่คือเป็นเมืองที่สะอาดแล้วก็มีระเบียบนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเลยนะคะ แล้วก็เวลาจะทิ้งขยะเนี่ยจะต้องมีการแยกขยะด้วยนะคะ เช่น ถุงพลาสติกนะคะ ก็ต้องทิ้งอีกช่องหนึ่งนะคะ ขวดที่เป็นขวดน้ำแบบนี้นะคะก็ทิ้งอีกช่องหนึ่งนะคะ
สวยครับ
แล้วก็ขยะเผาได้ ก็ทิ้งอีกช่องหนึ่งนะคะ ขยะที่เป็นแก้วเป็นพลาสติกก็จะแยกอีกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มานาก็คืออยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เวลาก่อนทิ้งขยะทุกอย่างค่ะจะต้องนำมาล้างทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะทิ้ง เพราะฉะนั้นขยะของเขาก็จะไม่มีหนูมาเดินเพ่นพ่านแถวกองขยะหรือแมลงวันหรือสัตว์ต่างๆมานะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เป็นกฎของที่นี่เลยค่ะ
โอ้โห สวย
เวลาเราย้ายมาอยู่ประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะมีคู่มือให้เลยนะคะ ว่าเวลาเราจะต้องทิ้งขยะเนี่ยจะต้องทิ้งยังไงนะคะ ก็มานาขออนุญาตรบกวนขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะคะ เวลานำขยะลงไปทิ้งทิ้งให้ถูกจุดนะคะเขาจะมีเขียนไว้เช่น bottle นะคะ glass แล้วก็ flammable นะคะ ก็คือเป็นขยะที่สามารถเผาได้นะคะ เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้ามาช่วงนี้ซากุระเราไม่เห็นนะคะในปีก่อนหน้านะคะ แต่ว่า ปีนี้ค่ะซากุระจะบานช้าที่สุดในรอบ 11 ปี เนื่องจากอากาศค่อนข้างที่จะ อุ่น ช้าค่ะ ก็คือกลายเป็นว่าซากุระก็จะได้ เห็นในช่วงนี้นะคะ ซึ่ง ก็บานช้าที่สุดเลยนะคะ ในรอบ 11 ปีนะคะ แล้วก็โอชิโนะฮากายที่เราจะไปกันนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมานาก็เพิ่งไปมาค่ะ บานกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนที่เราไปถึงแล้วจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ไม่ขาย บ้านสวยครับ เป็นจากเป็นมุม ป้องกันภัยแผ่นดินไหวเลยมั้ง บ้านสวย ขายไว้เนี่ยช่อง ปลูกอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรดิน
ดินทำอะไร น่าเตรียมปลูกพืชมั้ง เป็นภูเขา ก็ National Resort Hotel International Resort Hotel Lobby Star Lounge โอ้โรงแรม โอ้ รถคันเล็ก
กระป๋อง ซอง
ๆรถคันเล็กๆครับ เล็กมาก ซูซูกิ แพ็ค มองต้นไม้ครับ ตกแต่ง ชื้นครับตรงนี้ อากาศเย็น รู้สึกว่า โอ้ซากุระเต็มเลยครับ
ซากุระ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ขึ้นชั้น 5 นะคะ ที่ภูเขาไฟฟูจินะคะ เราก็ยังมี
ยูรากุโจ
ต้นซากุระนะคะ ให้คณะทุกท่านนะคะ ได้ยนตลอดเส้นทางนะคะ ทุกท่านค่ะเอพิวประชาสัมพันธ์และแนะนำคณะทุกท่านแบบนี้ ท่านไหนที่มีอาการภูมิแพ้ อย่าเข้าไปใกล้มาก เพราะว่าเกสรนะคะ เวลาที่เขาโดนลมแล้วเนี่ยนะคะ มันจะฟุ้งนะคะ แล้วทำให้ท่านจามน้ำมูกไหลไม่หยุดถึงขั้นปวดหัวเลยนะ
ครับถึงยูรากุ
นะคะ ค่ะ หยดแบบท่านไหนไม่แพ้ไม่เป็นไรนะคะแต่สำหรับท่านที่แพ้อย่าเข้าไปใกล้นะคะ
โจ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ไปเลยครับ